ต้นไม้ใหญ่กับดอกไม้ป่า ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน ที่ทุกคนรู้จักในชื่อ พ่อใหญ่ต้นไม้ พ่อใหญ่ต้นไม้ มีร่มเงากว้างขวาง เป็นที่พักพิงของนก หนู และสัตว์น้อยใหญ่มากมาย แต่ที่ใต้ร่มเงาของพ่อใหญ่ต้นไม้ มีดอกไม้ป่า หลากสีสัน ที่เติบโตอย่างอิสระ และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ดอกไม้ป่าเหล่านี้ มีรูปร่าง สีสัน กลิ่นหอมแตกต่างกันไป บางดอกมีสีแดงสด บางดอกมีสีม่วงเข้ม บางดอกมีกลิ่นหอมหวาน บางดอกมีกลิ่นสดชื่น จนผีเสื้อบินมาเล่นรอบๆ ดอกไม้ป่าไม่เคยสนใจจะทำตัวเหมือนกัน หรือเรียบร้อยเหมือนดอกไม้ในสวน เพราะพวกเธอเชื่อว่าการเป็นตัวของตัวเอง คือสิ่งสำคัญที่สุด แต่พ่อใหญ่ต้นไม้กลับรู้สึกไม่สบายใจ เขามองว่าดอกไม้ป่าควรจะเรียบร้อยและสงบนิ่งเหมือนต้นไม้ที่เขารัก วันหนึ่ง พ่อใหญ่ต้นไม้จึงตัดสินใจพูดกับดอกไม้ป่า ทำไมพวกเธอไม่ทำตัวเรียบร้อยบ้าง ทำไมต้องแย่งกันโชว์สีสันและกลิ่นหอมแบบนี้ มันทำให้ป่าดูวุ่นวาย ดอกไม้ป่าหลายดอกมองหน้ากัน ก่อนจะมีดอกหนึ่ง ชื่อ ดอกม่วงหวาน ที่กล้าแสดงความคิดออกมา พ่อใหญ่ต้นไม้ พวกเรารักที่จะเป็นอย่างที่เราเป็น เราไม่ได้ต้องการทำให้ใครลำบากใจ แต่เราชอบที่ได้มีความแตกต่าง เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแต่ละคนมีความหมาย พ่อใหญ่ต้นไม้ฟังอย่างตั้งใจ แต่ก็ยังลังเล แต่พวกเธอ ไม่กลัวว่าจะถูกมองว่าแปลกประหลาดอย่างนั้นหรือ ไม่กลัวว่าใครจะไม่ชอบหรอ ดอกม่วงหวานยิ้มอย่างอบอุ่น การเป็นตัวของตัวเองอาจทำให้บางคนไม่เข้าใจเรา แต่ก็มีอีกหลายคน ที่รักและยอมรับในสิ่งที่เราเป็น และนั่นคือความรักที่แท้จริง รักที่ไม่มีเงื่อนไข วันเวลาผ่านไป พ่อใหญ่ต้นไม้สังเกตเห็นว่าดอกไม้ป่าหลากสีสัน กลิ่นหอมสดชื่น และรูปร่างแปลกตานั้นดึงดูดนก ผีเสื้อ และแมลงให้มาเยี่ยมเยือนมากขึ้น เสียงหัวเราะ และความสุขของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เติมเต็มป่าทั้งผืนให้สดใสและมีชีวิตชีวา พ่อใหญ่ต้นไม้เริ่มเรียนรู้ว่าความแตกต่างและความหลากหลายของดอกไม้ป่าไม่ได้ทำให้ป่าวุ่นวาย แต่กลับสร้างความสมบูรณ์ และความงดงามให้กับป่าอย่างแท้จริง วันหนึ่ง พ่อใหญ่ต้นไม้พูดกับดอกไม้ป่าว่า ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าการรักและยอมรับในแบบที่เธอเป็น คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันรักพวกเธอทุกดอกโดยไม่มีเงื่อนไข ดอกไม้ป่าหัวเราะอย่างมีความสุข และเราก็รักพ่อใหญ่ต้นไม้ในแบบที่เขาเป็นเช่นกัน